สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการนทพ.พัฒนาประจำวันที่ 12 มีนาคม 2568 ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานี FM 88.75 MHz และ AM 1512 kHz ครับในวันนี้นะครับมาติดตามผลของการปฏิบัติงานของหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 13 และหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยควบหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 13 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาพร้อมด้วยกำลังพลของหน่วยนะครับลงพื้นที่ตรวจความเหมาะสมของแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ 2570 ครับงานเกษตรผสมผสานและงานพัฒนาช่วยเหลือประชาชนเพื่อรับทราบปัญหาความเดือดร้อนความต้องการที่แท้จริงของประชาชนนะครับเพื่อพิจารณาเหตุผลความจำเป็นและเก็บข้อมูลในการจัดทำคำขอเสนอของงบประมาณต่อไปครับณพื้นที่ของตำบลป่าหวายอำเภอสวนผึ้งตำบลบ้านคาอำเภอบ้านคาตำบลบ้านบึงอำเภอบ้านบึงจังหวัดราชบุรีและพื้นที่ของตำบลยางน้ำกัดเหนืออำเภอหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรีครับ มาต่อที่ผลของการปฏิบัติงานของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับดำเนินการงานขุดลอกดินตะกอนทุกขุดความยาว 5,110 เมตรครับปริมาตรดินขุดไม่น้อยกว่า 92,050 บาทเมตรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำในช่วงของฤดูน้ำหลากครับและเป็นการกำจัดวัชพืชที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติริมฝั่งคลองครับอีกทั้งประชาชนครับได้มีแหล่งน้ำในการทำการเพาะปลูกพืชผลการเกษตรในช่วงของหน้าแล้งและเป็นที่กักเก็บน้ำในช่วงของฤดูฝนครับซึ่งผลของการปฏิบัติงาน 100% นะครับณพื้นที่ของบ้านปู่เจ้าหมู่ที่ 5 ตำบลห้วยโป่งอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ และทั้งหมดนี้นะครับเป็นผลของการปฏิบัติงานของหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 13 และหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในช่วงของรายการนทพ.พัฒนาครับวันนี้รายการต้องลาไปก่อนนะครับติดตามข่าวสารการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาค 1 และหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในวันต่อไปครับสวัสดีครับ